เพื่อนนี่คือยกที่สองของนีรมนนะ ที่แรกได้สามตัวหลุดไปตัวหนึ่งจ้ะ นี่คือยกที่สองยกแรกนีรมน เก็บไปแล้วเนาะใส่ถังไปแล้ว นี่คือยกที่สองค่ะตั้งกล้องเขาจะไม่ค่อยกินเบ็ดแต่เพื่อนๆนี่หลุดไปตัวหนึ่งค่ะเมื่อกี้หลุดไปตัวหนึ่งนี่คือยกที่สองของเรานะคะวันนี้ โอเคเดี๋ยวนีรมนต่อแต่เพื่อนๆขอวางกล้องก่อนเด้อเมื่อกี้เอาเบ็ดลงไปไม่ได้ตั้งกล้องพี่น้อง มันมีแดดลำไรไง ดูซิว่าเราจะได้ไหมยกที่สองนะ โอ้ยลืมตื่นมาปุ๊บจับรถได้มาเลยพี่น้องเบ็ดมันอยู่ในรถ วันเสาร์อาทิตย์เนาะวันหยุด เนี่ยดูดิแดดลำไรลำไรอย่างเงี้ยมันจะกินให้นีละมนไหมปกติเขาจะชอบกินเบ็ดช่วงแดดลำไรลำไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆตั้งกล้องเขาจะกินเบ็ดให้นีละมนไหม <laughs> ติดไหมโดนไหม โดนไหมคะ เนี่ยถ้าตั้งกล้องปุ๊บเขาจะไม่เท่าไหร่พี่น้อง เมื่อกี้เสียดายที่แรกได้สามตัวมันหลุดไปตัวหนึ่ง ไม่โดนงวดนี้ไม่แดดก็หุบออกหุบเข้านะฝนตก ฝนตกพี่น้องเมื่อกี้ ดูสิ โอ้ยยืนยากมันลื่น ทุลักทุเลวันนี้ อากาศมันไม่ค่อยดีเนาะ มันไม่เป็นใจ เราจะโดนไหมงวดนี้ ติดไหมติดไหมติดพี่น้องติด ติด <laughs> ติดแล้วแต่ไม่รู้ปลาอะไรนะ อย่าหลุดนะ ที่หลุดไปสองตัว ตั้งกล้องทีไรหลุดทุกที อุ้ยตัวใหญ่อยู่นะพี่น้อง ปลาอะไรเอ่ยอุ้ย สู้เบ็ดจังเลย ยืนยากพี่น้องมันลื่นอุ้ยปลาใหญ่นี่น้องมนคิดว่าปลาใหญ่ มันชอบดึงเข้าโขดหินแล้วมันชอบทำให้เบ็ดสายเบ็ดเราขาด ปลาใหญ่เพื่อนๆปลาใหญ่ อุ้ย สู้แรงมันไม่ไหว อุ้ย ปลาใหญ่ถ้ามันไม่ค่อยดิ้นอ่ะจะเป็นปลาใหญ่เพื่อนๆมันชอบดึงเบ็ดแล้วสายเบ็ดแล้วเข้าโขดหินนะเพื่อนๆ ปลาอะไรมันลุ้นกันอย่าหลุดนะ โอ้ยสู้แรงมันไม่ไหวเพื่อนๆโอ้ยมันชอบดึงเบ็ดแล้วเข้าโขดหิน ปลาใหญ่เพื่อนๆปลาใหญ่ ปลาอะไรเอ่ย อุ้ยนี่ละมนสู้แรงมันไม่ไหวเพื่อนๆอุ้ยปลาใหญ่ ปวดแขนเพื่อนๆปวดแขน มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน อุ้ยปลาใหญ่เพื่อนๆปลาใหญ่ ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ ปลาใหญ่เพื่อนๆโอ้ยอย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะอุ้ยอย่าหลุดนะ อุ้ย อุ้ยเพื่อนๆนี่ละมนสู้มันไม่ไหว อุ้ยกลัวมันหลุด กลัวหลุดจังเลย อุ้ย กลัวสายคันเบ็ดหักก็ป่านนะ อุ้ยพี่น้อง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สู้ มันสู้ อย่าหลุดนะ มันชัน อุ้ยพี่น้อง เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง โอ้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง พี่น้อง นี่ละมนได้ปลาใหญ่ สู้มันไม่ไหว โอ้ยนี่ค่ะตัวเบลอเลย เห็นไหมเห็นไหม โอ้ ได้แล้วพี่น้อง โอ้ตัวเบลอเลยยืนยากพี่น้องยืนยากโอ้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 ขาสั่นเลยขาสั่นพี่น้องขาสั่น ขาสั่นเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ย ตัวเบลอเบลอเลย โอ้สำเร็จวันนี้เราได้ปลาใหญ่กระโดดตุ้มตามตุ้มตามอันนี้เป็นปลาไซนะคะเพื่อนๆปลาไซนะคะปลาไซแต่ปูไม่แน่ใจว่าเป็นปลาลีหรือเปล่าเพราะมันคล้ายๆกันโอ้สำเร็จแล้วค่ะเพื่อนๆตัวเบลอเบลอเลยค่ะไม่มีใครถ่ายรูปให้เลย โอ้ยไม่ได้เอาขากล้องด้วยนี่จ้ะเพื่อนๆโอ้โหตัวนี้เป็น10 โลได้มั้งนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลุดมือ หลุดมือหลุดมือ โอ้ย สำเร็จสำเร็จเพื่อนๆสำเร็จปลาใหญ่ ว้าว ไม่มีที่ตักด้วยนะโหกลัวมันหลุดมากเมื่อกี้สู้เบ็ด โอ้โหแรงมากเพื่อนๆนี่ละมนสู้มันไม่ไหวเมื่อกี้ ใหญ่มาก โอ้ย โอ้โหภูมิใจมากเลยวันนี้ โอ้โห สุดยอดเพื่อนๆ ภูมิใจภูมิใจ ขอโชว์ปลาหน่อยนะ อู้เสียงจะดังนะเพื่อนๆเสียงจะดัง โอ้ สุดยอด ตัวนี้ไม่รู้กี่กิโลใครพอเดาได้ไหมว่ากี่กิโลเพื่อนๆโอ้โหปลาตัวใหญ่มากปลาไซเพื่อนๆปลาไซ ไซตัวเบ้อเลย ไม่แน่ใจนะว่าเป็นไซหรือลีมันคล้ายกันมันเหมือนกันตรงลายเส้นมันจะเพื่อนมันเหมือนกันเลยจ้ะ อู้ไม่มีใครถือกล้องให้เนาะ อู้อยากถ่ายรูปบ้างเลยภูมิใจเย่ สำเร็จได้ปลาใหญ่เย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 ่ มาตกปลาด้วยกันเพื่อนๆสำเร็จนี่คือยกที่สองของวันนี้นะคะอันนี้คือยกที่สองของวันนี้จ้ะเพื่อนๆปลาเพื่อนจ้ะ สำเร็จสำเร็จอู้ ได้ปลาใหญ่อยากจะถ่ายรูปไม่มีใครถ่ายให้เลยเพื่อนๆมาดูมาชมกับปูกับนิลมนเพื่อนๆงอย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  <laughs> สำเร็จแล้วค่ะปลาใหญ่เลยมันกระโดดไปกระโดดมาเพื่อนๆ ตรงนี้จะมีปลาไซมอนด้วยนะ มีปลาไซมอนด้วย เย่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  <laughs> สำเร็จบ้าบ้าบอเด้อวันนี้คือยกสองเพื่อนๆยกสองของวันนี้จ้ะโอเค อุ้ย เย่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 เพื่อนๆยกที่สองของเราปลาตัวใหญ่ๆนิลมนจะได้ ดูสิงวดนี้จะกินเบ็ดได้อีกไหมสำเร็จเย่ยกที่สองได้ปลาไซหรือปลาลีเนี่ยนิลมนไม่แน่ใจชื่อมันเหมือนกันเพื่อนๆลายตรงข้างๆปลานิลมนไม่แน่ใจแต่คิดว่าเป็นไซจ้ะเพื่อนๆจ๋า พอลีกับไซเขาจะคล้ายๆกัน ดูซิว่าเราจะได้อีกไหมยกที่สอง ของวันนี้เนาะ อีบทมันจะกินก็ปุ๊บปั๊บพี่น้องอีบทไม่กินก็คือไม่กินเลยนะ เพื่อนๆนิลมนไม่รู้ติดปลาอะไร ตั้งกล้องทีไรปลาไม่กินเบ็ดพอไม่ตั้งกิน คิดว่าปลาซาบะ คิดว่าปลาซาบะเพื่อนๆหรือปลาอะไรหรือปลาใหญ่ ปลาใหญ่อีกเหรอเพื่อนๆอุ้ยนิลมนสู้แรงไม่ไหว ปลาใหญ่อีกแล้วเพื่อนๆ ปลาใหญ่อีกแล้วค่ะอุ้ยอุ้ย สู้เบ็ดไม่ไหว อุ้ยนิลมนแรงไม่ถึงเพื่อนๆแรงนิลมนไม่ถึง ปลาซาบะหรือปลาใหญ่ ปลาใหญ่หรืออะไรอู้มันชอบดึงสายเบ็ดอุ้ยหลุดหลุด หลุดไหม มันชอบดึงเข้าโขดหินนะคะเพื่อนๆมันฉลาด อุ้ยสู้แรงไม่ไหวเพื่อนๆมาช่วยนิลมนหน่อย โอ้ย โอ้ยโอ้ยปลาใหญ่ค่ะเพื่อนๆปลาใหญ่ โขดหินมันเลื่อนมากเลยเพื่อนๆเป็นปลาโทสอะงวดนี้โอ้ยอย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ ลื่นมากเพื่อนๆโอ้ยอย่าหลุดนะ โอ้ย โอ้ยเพื่อนๆ นี่ค่ะสำเร็จเพื่อนๆปลาโทสปลาโทสโอ้ยสู้แรงมันไม่ไหว นี่ละมนปวดแขน เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ เนี่ยกินด้วยเหยื่อนี่นะคะเพื่อนๆเหยื่อเราแบบนี้นะ นี่ปลาโทสอะ คือยกที่สองปลาใหญ่เราได้สองตัวนะคะยกนี้อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่มีใครถ่ายรูปให้นี่ละมนเลยเพื่อนๆโอ้โอ้ นี่จ้ะ ไซส์นี่เลยจ้ะเพื่อนๆงามๆอุ้ย เดี๋ยว นี่ ใช้นี่เลยจ้ะ เว้เย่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 สำเร็จ อันนี้คือปลาโทสนะคะเพื่อนๆปลาโทสเขาจะลายๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆนี่คือยกสองจ้ะยกสอง ได้ปลาใหญ่สองตัวเลย ยกที่สองของเราเพื่อนๆวันนี้ปลาใหญ่ชุมจ้ะปลาใหญ่ชุมมากเลย เย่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  มาเด้อมาเด้อมาซอยนี้เรามันแบกปลาขึ้นเขาเมื่อเด้อนี่เด้อ นี่คือปลาโทสนะคะ ตัวที่สอง ของยกที่สองค่ะเพื่อนๆโหมันกินจมมิดเลย โอ้ยพี่น้องจนเบ็ดนี้ละมุนหักเลยจ้ะ มันเอาจนหักเลยนี่ ติดคาปากมันเลย โอ้เบ็ดหักเลยเพื่อนๆเดี๋ยวนี้ละมุนต้องเปลี่ยนเบ็ดก่อนนะ เหยื่อเปลี่ยนเหยื่อพูดผิดนี่ค่ะ คือตัวที่สองนะคะเพื่อนๆตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่เลย ดีใจดีใจเย่เย่เย่สำเร็จ ยกที่สองเราจะได้ปลาใหญ่สองตัวแล้วนะคะ แล้วก็ปลาสบะสองตัวจ้ะเพื่อนๆโอเคค่ะ ยกที่สองของเรานะคะเพื่อนๆยกที่สองเราได้ปลาใหญ่สองตัว เป็นปลาโทสกับปลาไซนะคะไซหรือลีนี่ละมุนไม่แน่ใจถ้าพูดผิดขอโทษขออภัยนะเพื่อนๆแล้วก็ซาบะสองตัวจ้ะ สดๆจากทะเลจ้ะเพื่อนๆจ้ะนี่ละมุนเกือบสู้แรงมันไม่ไหวจ้ะ เย่เย่ถ้านี่ละมุนพูดบ่อยๆ พูดมากก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องมันตื่นเต้นเนาะ <laughs> โอเคจ้ะหนูนี่ละมุนไปเปลี่ยนเบ็ดกันเพื่อนๆมาต่อกันเพื่อน ต่อกันจ้ะ โอ้ย สู้แรงเกือบไม่ไหวเมื่อกี้โอ้ดีใจมาก นานๆได้ปลาใหญ่ที มาจ้ะมาซอยนิรมนปลาเด้อพี่น้อง ช่วยนิรมนทำปลาหน่อยนะคะ ตัวใหญ่มาก โอ้เมื่อกี้ขาสั่นเลยเพื่อนๆ สู้ปลาสองตัวนี้เกือบขาสั่นเลยเห็นตัวเนี่ย ปลาใหญ่สองตัว ขาสั่นเลยเพื่อนๆเอ้ย นี่จ้ะสดๆจากทะเลเลยจ้ะเพื่อนๆ ตัวใหญ่ไหมคะ นี่สู้สองตัวนี้หมดแรงเลยจ้ะยกสองของวันนี้นะคะ เดี๋ยวเบรกทำปลาก่อนนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะตัวใหญ่มาก ยกแขนเดียวไม่ไหวมันหนัก หนักมากเลยเพื่อนๆโอ้ย สุดยอดวันนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ มาทำปลากัน โอเคจ้ะเพื่อนๆนีละมนก็จะขอฝากคลิปตกปลายกที่สองไว้เท่านี้ก่อนนะจ้ะได้ปลาใหญ่สองตัวจ้ะ ปลาโทสกับปลาไซนะจ๊ะแต่ตัวใหญ่ๆนี่ละมนไม่แน่ใจว่าเป็นไซหรือลีเนาะเพราะเขาคล้ายๆกันจ้ะเพื่อนๆจ้ะแล้วก็ปลาซาบะสองตัวจ้ะ คือยกที่สองจ้ะเพื่อนๆจ้านี่ละมนจะเบรกทำปลาก่อนนะคะเพื่อนๆขอขอบพระคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมนี่ละมนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้นี่ละมนบทสดุ channel ด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้าขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching my channel นะคะ บ๊ายบายค่ะ Love you love you บ๊ายบาย ใหญ่มากพี่น้องถึงบ้านแล้วจ้ะถึงบ้านแล้วตัวใหญ่เลย อันนี้เราได้ตัวใหญ่สองตัวเนาะ Vad heter li eller ไซ
Jeg må se en gang til.
อันนี้เป็นลีนะคะ พี่น้องปลาลีนะคะ ที่นี่ละมนได้ปลาวันนี้ คือปลาลีจ้ะเพื่อนๆจ้ะตัวใหญ่มาก อันนี้คือปลาโทส ปลาโทสสู้เกือบตายพี่น้องขาสั่นแบบแบบสู้กับมันโอ้โหมันสู้เบ็ดมากเลย ถึงบ้านแล้วจ้ะเป็นปลารีนะจ๊ะเพื่อนๆนิรมนพูดผิดก็ขอโทษนะคะ ที่แรกนิรมนบอกว่าเป็นปลาใสไม่ใช่นะคะ เป็นปลารีจ้ะเพื่อนๆจ้ะตัวใหญ่ๆมันคือปลารีจ้ะ ถึงบ้านแล้ว ฝนตกก็เลยกลับจ้ะเพื่อนๆ ปลายกที่สองคือปลารีกับปลาโทสนะคะ